คือวันนี้คริสตี้มีนัดถ่ายคลิปกับยูทูบเบอร์คนหนึ่งค่ะ คือก่อนหน้านี้นะมีแบบเบิ้ลรถเร่งเครื่องแล้วก็แบบว่าน้องคริสตี้แบบว่ากลัวความเร็วไหมครับนู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยพี่ต้ามันน่ากลัวมากเลยนะเนี่ย แถวนี้มันต้องชำระอยู่แล้ว พี่ต้าโอเคมาเนี่ยพี่ขอโทษพี่ ต้า สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่กับคริสตี้นะคะคริสตี้อาจจะพูดเร็วไปนิดนึงเพราะว่าแอบรีบๆถ่ายเร็วๆคือวันนี้คริสตี้มีนัดถ่ายคลิปกับยูทูบเบอร์คนหนึ่งค่ะซึ่งพี่แชมป์กับพี่บอยอะวางแผนกับคริสตี้มาก่อนหน้านั้นแล้วแต่เขาไม่รู้เขาก็แบบขับพาคริสตี้แกล้งดริฟนู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ดูมีความสุขมากที่แบบเฮ้ยได้แกล้งเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ต้องห่วงคริสตี้จะต้องแกล้งคืออย่างแน่นอนนะคะซึ่งตอนนี้คริสตี้ก็เพิ่งไปเข้าห้องน้ำเสร็จแต่เขาก็กำลังกินข้าวอยู่เขาไม่รู้หรอกว่า ทีมงานเราอะแอบมองเขาตั้งนานแล้วนะคะเดี๋ยวแทนนี้มันต้องชำระอยู่แล้วโอ้แกล้งคริสตี้ง่ายได้ยังไงคะไม่ได้นะคะ นี่เดี๋ยวคริสตี้จะกลับไปจัดการเขาค่ะทุกคนเดี๋ยวคอยดูกันนะว่าจะเป็นยังไง คือก่อนหน้านี้นะมีแบบเบิ้ลรถเร่งเครื่องแล้วก็แบบว่าน้องคริสตี้แบบว่ากลัวความเร็วไหมครับนู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยทำเป็นพูดเยอะแยะเลยค่ะแต่ว่า เดี๋ยวคริสตี้จะแกล้งไปขอว่าแบบช่วยสอนคริสตี้ขับหน่อยได้ไหมเกียร์กระปุกอะไรแบบเนี้ยค่ะหลังจากที่เขาแกล้งคริสตี้ไปแล้วเนี่ยนะเขาพาคริสตี้ไปดริฟด้วยทุกคนครั้งนี้เราเป็นตาคริสตี้บ้างนะคะ
แล้วนี่คือแต่งตัวสว่านเลยมาดริฟรถ
ใช่ใช่เดี๋ยวเขาเห็นถอยหน่อยไหมถอยหน่อย คือแบบวันนี้นะแต่งตัวหวานมากทุกคนวันนี้นะคะให้ดูการแต่งกายคริสตี้แต่ว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่ามันเป็นกางเกงกระโปรงค่ะแล้วก็มี safety ใส่กางเกงขาสั้นมาอีกทีหนึ่ง พร้อมจัดให้แน่นอน <laughs> ต้องขอบคุณพี่แชมป์กับพี่บอยด้วยนะคะ เลี้ยงกับคริสตี้มาอย่างดิบดีเลยคริสตี้รู้อยู่แล้วแหละว่าเขาจะแกล้งคริสตี้ แต่ มันมีบางอย่างที่เขาไม่รู้ <laughs> ไม่รู้นะหรือว่าเขาอาจจะรู้ว่าคริสตี้แบบรู้แต่รู้ไม่หมดว่าคริสตี้ขับรถอะไรยังไงอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเขาจะเจออะไรบ้างเดี๋ยวคริสตี้จะให้ทีมงานแอบถ่ายแล้ว เดี๋ยวค่อยเฉลยเขาทีหลังเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ โอ้พิซซ่ารถ แปลกอ่ะ
TAXI แบบมันปลดเกษียณมานานแล้วครับ
อ๋อ อันนี้คือแบบพี่บอยให้มารับ
ใช่ครับ
โอ๊ย เฮ้ยพี่ต้า มันเสี่ยงปะเนี่ย
ไม่ครับไม่อยู่ในสนามอะครับน้องๆไม่อยู่ในสนามมันก็ไม่เสี่ยงหรอกครับ
เฮ้ยพี่ต้ามันน่ากลัวมากเลยนะเนี่ยแถวนี้มันต้องชำระอยู่แล้วโอ้แกล้งคริสตี้ง่ายได้ยังไงคะไม่ได้นะคะเดี๋ยวคริสตี้จะกลับไปจัดการเขาค่ะทุกคนเดี๋ยวคอยดูกันนะว่าจะเป็นยังไง
เกียร์ว่างก็คืออันนี้อยู่เกียร์สองให้ขับเกียร์สองนะครับเกียร์ว่างก็ยกขึ้นมาปุ๊บแล้วก็เนี่ยคือเกียร์ว่าง
อ๋อคือมัน แต่คืออ๋อเวลารถเกียร์ธรรมดามันก็คือแบบมันจะมีบอกว่าเกียร์ไหนแล้วหน้าถอยหลังอะไรเงี้ยแต่นี้มันไม่บอกเลยอะ
ใช่ครับแต่อันนี้ มันยากหน่อยนิดนึงครับแต่ไม่เป็นไรอะลองดูดีกว่า
เอาเดี๋ยวได้เกียร์ว่างแล้วเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามอะ
เกียร์หนึ่งแต่ผมแนะนำให้เกียร์สองดีกว่าอ่ะเหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์ปุ๊บเกียร์สองปุ๊บปุ๊บถอยลงมาด้านล่างล่างซ้ายเกียร์สามก็ขึ้นด้านนี้
ที่ก็พอจำได้ อ่า อ่าสอง สามก็คือจากสองมาอย่างนี้แล้วก็สาม
ใช่ครับ
สามแล้วก็ลงมา
ใช่
พอใส่เกียร์อ่ะพี่เหยียบคลัตช์แล้วไงนะคะ
เหยียบคลัตช์ปุ๊บเกียร์สองอยู่อย่างนี้ปุ๊บดันปุ๊บ
อ่า ค่ะ อ่า
พออย่างนี้ก็เริ่มปล่อยคลัตช์ครับแล้วก็ค่อยๆเติมคันเร่งมันก็จะออกนิ่ม
อ๋อแล้วเราต้องเหยียบคลัตช์ตลอดไหมหรือ
ๆต้องดูจังหวะครับลองดูดีกว่า โอเค
นี่นะพี่คะก็คือเหยียบ
ใช่ครับเหยียบเหยียบเหยียบสุดเลยครับแล้วก็เหยียบปุ๊บลงค่อยๆปล่อย
คลัตช์ อ่า
ไม่ต้องเติมเยอะครับไม่ต้องเติมเยอะ
อ๋อ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆปล่อยคลัตช์ครับ
โอ๊ย เดี๋ยว
อ่ะ
โทษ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 
อ่ะใส่เกียร์ว่างโอเคเหยียบคลัตช์ใส่เกียร์ว่าง
ขอโทษพี่ โทษ อ่าค่ะ
โอเคครับ
อันนี้คือยังไงอ่ะ
อ่า
แล้วมันดับ
แล้วก็นี่ครับเหยียบเบรกก่อนครับเหยียบเบรกเนาะแล้วก็ปุ่มสตาร์ทมาอยู่ตรงนี้
อ๋อเหยียบเบรก ตื่นเต้นนะพี่
มันยากกว่ารถปกติเยอะเลย
เออแต่ว่าไม่เป็นไรครั้งหนึ่งแบบว่าคือเคยลองรถที่บ้านอ่ะมันง่ายกว่านี้เยอะเลยนะคะ เคยลองรถที่บ้านอ่ะมันง่ายกว่านี้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวขอลองอีกทีอันนี้เกียร์สอง
ครับ
แล้วก็เหยียบคลัตช์
แล้วก็
แล้วก็คันเร่ง
เบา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 ไม่ต้องเติมแรงครับไม่ต้องเติมแรง โอ้ยโอ้ย
พี่
ผมเสียวอะแบบเหยียบแล้วไม่ต้องเติมแรงแล้วค่อยๆปล่อยให้มันออกอะไรเงี้ย
อ่าโอเค เบรก
ไม่ไปอยู่แล้วผมขับดีกว่า
เออเอาใหม่ใหม่ใหม่
กลัว
อ่ะขออีกทีขออีกที
เมื่อกี้เราเติมคันเร่งเยอะมากมันเลยแบบ
อ๋อ
ออกมาเลย
เอ๊ะ
อ่ะดูอันนี้คือขับจะเหยียบปุ๊บแล้วค่อยๆปล่อยอย่างเงี้ยถ้าเราเติมนี้บอกแล้วปล่อยปุ๊บล้อมันจะปัดเลย
อ่ะ ค่ะ อันไหนสตาร์ทนะคะ
เหยียบเบรกครับเหยียบเบรก
อย่าเบรก
เหยียบเบรกแล้วก็ปุ่มแดงนี้ครับ
แดง
โอ้โอ้โอ้
อ่ะแล้วขอลองอีกทีขอลองอีก
ใจเย็นครับ
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวไม่ขับแหละ
เบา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 ค่อยๆออก
ได้แล้วดีป่ะพี่
ค่อยๆใช่ใช่ค่อยๆออก เฮ้ย เฮ้ยจับพวงมาลัยก่อนจับพวงมาลัยก่อน
โอเคโอเคโอเค
มันก็จะประมาณนี้เกียร์สามก็จะต่อง่าย
อ๋อ
ๆนี่จริงๆเราขับเกียร์นี้ไปก็ได้นะ
เฮ้ยเอาขับเกียร์เดียวได้เหมือนเกียร์ออโต้ใช่ไหมคะพี่
ใช่ใช่แต่ว่าต้องขับในระยะที่แบบ
เฮ้ยดีอ่ะเฮ้ยคิดตี้จะได้ขับแบบว่าไปอวดที่บ้านได้วันนี้ได้ลองขับรถแข่งอะไรอย่างเงี้ย
ความเร็วมันเนี่ย เบา
พี่ต้ามันเสี่ยงปะเนี่ย
ไม่ครับไม่อยู่ในสนามอะครับน้องๆ
แถวนี้มันต้องชนะอยู่แล้ว
เบรกเบรกเบรก อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย มันเป็นอะไรไม่รู้อะ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
อะ
เป็นใครเนี่ยผมออกกันนะ
อะไรอะ อ่ะกลับกันก็ได้พี่กลับกัน
เอาดิเอาของผมที่กินข้าวมา มันจะเมื่อกี้มันอยู่ตรงคอแล้วอ่ะ
เอามันแบบนี้มันเมื่อกี้มันเป็นอะไรไม่รู้ว่ามัน เหมือนคันเร่งมันค้างเลยอะค่ะ
คันเร่งมันค้างเหลืออะไร
คันเร่งมันค้างเลยค่ะ งงมากเลยอะ
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
เออ
โอเค
พี่โอเคมาเนี่ยพี่ขอโทษพี่ พี่ต้า พี่ต้ามีทิชชู่ป่ะทิชชู่ป่ะ มีทิชชู่ป่ะ เอาทิชชู่อ่ะ
โอ้โหกล้อง
พี่ต้าขอโทษบ่อยปะ
ขอต้ม
ขอโทษ
ไม่ผมเพิ่งกินข้าวเมื่อกี้ โอ้โห
พี่ชู อย่าดมปะ
ไอ้คุณบางเขาคือใคร
เขาคือพี่คิตตี้รถดริฟ
สวัสดีค่ะ พี่ล่า
ไม่แล้วตอนที่
เอายาดมปะ
โอ้โหพี่บอยพี่แชมป์ โอ้โห สรุปวันนี้ใครแกล้งใครเนี่ย
พิซซ่าคริสตี้รู้อยู่แล้วว่าพิซซ่าจะมาแกล้งคริสตี้อ่ะ
เอ้า
เออ คือแบบพี่บอยกับพี่แชมป์อ่ะเขาคุยกับคริสตี้มาตั้งแต่แรกแล้ว
ไม่แล้วเดี๋ยวตะกล้องผมรู้หรือเปล่า
รู้
ไม่มันรู้จักตรงไหน
บอกว่าพี่คิตตี้
เออเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่ง
เดือนเราจะได้ไหมเนี่ยเดือนละ
ไม่เกี่ยวดิ
โอ้แล้วไม่บอกเอาถ้าพี่บอกก่อนผมเล่นใหญ่กว่านี้อีกอะ อันนี้ใหญ่อันนี้ก็ใหญ่แล้วแหละพอดีโอ้โห
เอ้ย คือมันก็พี่บอยพี่แชมป์บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวแบบพี่ให้คนไปรับนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าจัดการมาเลยนะอะไรประมาณนั้นไงคริสตี้ก็รู้อยู่แล้วแล้วจริงๆอ่ะจะขอ footage ที่ถ่ายในรถด้วยแหละมาใส่ในคลิป
ไม่ให้ผมไม่ให้ โอ้โห
ขอโทษ
สรุปนี้ผมโดนแกล้งใช่ไหมเนี่ยอันนี้น้องคือนักแข่งดี
ใช่ค่ะคริสตี้เป็นนักแข่งดริฟต์ค่ะ
โอ้โหไม่ไหวอ่ะ
เออขอโทษขอโทษขอโทษเป็นไงบ้างคะพี่ซ่า
หลังจากที่นั่งพักมา
อืมใช่
ก็โอเคขึ้นแล้วครับ
ตอนนี้ก็ต้องพักทั้งเครื่องรถแล้วก็คนด้วย
พักผมด้วย ทุกคนเมื่อกี้คือดิฟปุ๊บมันค่อยๆเคลื่อนขึ้นมาพิซซ่าเป็นไรพิซซ่าเป็นไร
เออ
ตอบไม่ได้แล้วมันอยู่ตรงนี้ละถ้าพูดก็บรึ้งแล้วก็เลยไม่พูดเก็บความรู้สึกนั้นไว้มาคุยกับถังขยะ
เขาแบบว่าแบบหน้าแบบตาไปแล้วนะตา
ถ้า
แดงเลยอะแบบว่า
ตกใจมากเพราะว่าแบบเห็นตอนแรกว่าแบบเหมือนไม่อะไรนะที่เขาบอกอะไม่เคยขับรถแต่เขาแบบเหยียบคันเร่งแบบรอบจะไป 4,000 5,000 แล้วเขาจะปล่อยแล้วผมต้องทำไงอะแต่ดีว่าอยู่ในสนามอะก็เลย safe หน่อย
ก็เห็นพิซซ่าแบบว่าจะสอนให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหสอนอย่างนี้ น้องต้องสอนผมดีกว่า
ต้องขอบคุณพิซซ่ามากแล้วก็ขอโทษพิซซ่าด้วย
ครับผม
ที่ แบบว่าไม่ได้บอกกล่าวอะไรอย่างงี้
ถ้าบอกนี้ผมคงจะคิดเยอะกว่านี้ผมจะได้แบบเตรียมตัวเตรียมใจแต่นี่ความเร็วอะเอาความเร็วก่อน แต่ตัดอันที่แบบหน้าผมไม่ดีไม่ดีออกก็ได้นะครับ
เราชมความบันเทิงนะคะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับคริสตี้แล้วก็พิซซ่าด้วยนะคะ ขอบคุณพิซซ่าอีกครั้งนะคะพิซซ่า
ขอบคุณครับครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พี่โอเคแล้วใช่ปะ
ไม่ครับไม่อยู่ในสนามอะครับน้องๆ
ฐานนี้มันต้องชนะอยู่แล้ว